တင်တဲ့ meme ဆက်ကလုံးလေးတွေကလည်းတစ်ခါတည်းလက်တွဲအတုံးပြုတ်လို့ရမယ့်ဆက်ကလုံးလေးတွေဖြစ်ပါတယ်အစင်တင်ဖြစ်ပြီဆိုရင်စပြေးမှကြည့်လိုက်ရအောင်เนาะပထမဆုံးတစ်လုံးကဒီစိတ်ဖိစီးတာတို့တော်တော်လေးစိတ်ညစ်တာတို့အဲ့လိုမျိုးကိုကျွန်တော်တက်ဒီ stress များတာဗောเนาะအဲ့ဟာကိုထိုက်လို့ create လို့တုံးတော့ရတယ်เนาะ create เครียดเครียด याम หน่อยเนาะ อุบมาสาจองได้ជី့မယ်ခါรู้สึกเครียดเพราะงานเยอะเกินไปเนาะดูดิไอ้พี่ซีเนี่ยโลคันซ่ายะเลยปเนาะปารู้เลยဆိုတော့ဒီအလုကအတောတည်းကိုများသွားတဲ့အတွက်ညတ်မယ်เนาะခါรู้สึกเครียด,ดดู ဒီ CPC တွေလိုခံစားရတယ်ပရဘာလို့လဲဆိုတော့งานเยอะเกินไปงานสดากะเยอะเกินสดากะยังยาตัวได้ปะเนาะเยอะกันไปยังยาตัวได้งานเยอะเกินไปอารมณ์ยาตัวได้ด้วยตัวเสพผิดซีដែរလိုခံစားရတယ်အဲ့ဒီတဘောပါဟုတ်ပြီเนาะနောက်တစ်ခုက जा တော့ဒီอนาอยู่ตาอပန်းဖြေတာဒီ relax ဖြစ်နေတာပေါ့เนาะအဲ့ဟာကို Thai လို့ကျွန်တော်တို့พอนคลายလို့ตรงเนี่ยเนาะพอนคลายพอนคลายสดากะติ relax ဖြစ်နေတယ်เนาะอนาอยู่တယ်อะไรမျိုးပေါ့เนาะพอนคลาย เนาะอ erm ุปมาอาเพียมหลังเลิกงานผมชอบฟังเพลงเพื่อผ่อนคลายยังไงเนาะหลังเลิกงานอลอสเซเน่เชยมาบ่เนาะผมชอบฟังเพลงจ้ะเนาะแต่เช่นนาธรรมดาดใจเด็ดอลอสเซนบีเดยเชยมาจ้ะเนาะแต่เช่นนาธรรมดาดใจเด็ดบ่เนาะเพื่อผ่อนคลายเนาะกโกดีรีแลกซ์เพียอเอาสเตตตตามูยาเอาเอติตาบอบ่เนาะหลังเลิกงานผมชอบฟังเพลงเพื่อผ่อนคลาย ยังไ่เน,ะนาะนคูจิมอีกโกยงจิมมูไม่ี้ไดก็จะต้องไม่มั่นใจรูตัวนบ่เนาะไม่มั่นใจสุดท้ายยงจิมูไม่ชีบุไม่มั่นใจในตัวเองส่วนี้โกโกยงจิมมูไม่ชีบุยังไงเนาะอุปมาสาตรเจ้าในจียาอ้าวเขารู้สึกไม่มั่นใจเวลาที่พูดต่อหน้าคนเยอะ ยังไงเนาะเขารู้สึกไม่มั่นใจเวลาที่พูดต่อหน้าคนเยอะๆเขารู้สึกไม่มั่นใจตูดียงจิมูเมชีบูโรขันซายาเดะบอเนาะเวลาที่อะเชงมาเป่เชงมาเลโซโดพูดต่อหน้าคนเยอะๆรูอัมยาจีอะเชงมาสกาบโยเดเชงมายังไงเนาะเขารู้สึกไม่มั่นใจเวลาที่ต้องพูดต่อหน้าคนเยอะๆโรเลตอตโนยาเดะเฮ้ยเนาะ อภินันตคู่จีเม,ม่นันตคู่กาดิเซเตดใครมาตากูจ้าโดจิตใจเข้มแข <us> <champion> <us hum> euh ็งลดตงโนยาลาบเนาะจิตใจสุดอากาศเซเข้มแข็งสุดอากาศแตนมาเลยเนาะจิตใจเข้มแข็งจิตใจเข้มแข็งเนาะอุปมาสาสตร์เจ้าในจียาอาคุณพ่อเป็นคนที่จิตใจเข้มแข็งมากอภิเกษเซเตดตโตอนี้กูใครมาได้ตูบาโรเปียชนะบเนาะคุณพ่อเป็นคนที่จิตใจเข้มแข็งมากจิตใจเข้มแข็งมากยามัยเนาะคุณพ่ออภิเกษเป็นคนที่ เอ่อหลูผิดเด้อบ่เนาะเปิโลหลูเลยสอดจิตใจเข้มแข็งมากติเสเต้ตะต่อเล็กใครมาเนี่ยตู่บาส่เลยตะบอบาจำแม่เนาะຫນົາຊົງตะລົງຈິຍອ່າຫນົາຊົງตะລົງກະເດດີນັ່ງສະມາທິตະຍາໄຖນາບໍເນາະตະຍາໄຖນາກໍນັ່ງສະມາທິນັ່ງສະມາທິจำแม่เนาะເຂົານັ່ງສະມາທິທຸກເຊົ້າຕູມັນແນ່ຕາຍມາตະຍາໄຖແດບໍເນາະນັ່ງສະມາທິເຂົານັ່ງສະມາທິທຸກເຊົ້າຕູມັນແນ່ຕາຍມາตະຍາໄຖແດ ตีเนี่ยตัวงานเงมเปลี่ยนโรเจอรเอาเครียดผ่อนคลายเนาะไม่มั่นใจจิตใจเข้มแข็งสมาธินั่งสมาธิยังไงเนาะตีงานลงกูเละอเ่าวเราตัวปิบาเนาะปีเสกลอเดีละอมยเมเปลี่ยนหน่บตีงานลงกูยาวอเปีบส่วนนี้อมเมนหมมา အစင်ပြေရေးထားပေးပါပေါ့နော်ပို့ပြီးမှလည်းမမြင်အောင်ပါပြီးတော့ဒီဗီဒီယိုကလည်းတခြားလူတွေပါမြင်အောင်နော်ဒီ comment များတဲ့ဆို့ရင် engagement ပိုများတယ် engagement များရင်တခြားเจ้าသားတွေလည်းမြင်တယ်ပေါ့နော်မြင်ရင်ကိုလည်းကုသိုလ်ရတဲ့သဘောပါပဲဒီ share ပေးတဲ့သဘောပါပဲဒီနေ့အတွက်ကတော့ဒီလောက်ပါပဲဖုန် James สวัสดีครับနောက်ဗီဒီယိုมาตวยပါမယ်နော်